สวัสดีครับ อยู่กันในเกม MapleStory N กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับจะพาไปทำอาหารกันนะครับ ซึ่งการทำอาหารนะครับจะทำให้เราได้ EXP เยอะมาก นะครับ วิธีการนะครับก็ เราจะต้อง เข้าประตูวาร์ปแบบนี้นะครับ ประตูวาร์ปแบบนี้นะครับ ในแต่ละเมืองนะครับ ก็จะมีอยู่นะ ก็พยายามไปหาตัวนี้ให้เจอเนาะ นะครับ เราก็เข้าไปเลยครับ คราวนี้ให้เราเลือกที่ Party Quest นะครับ ย้ายเข้าไปเลยครับ ตรงนี้เราจะต้องตั้ง Party ก่อนนะครับ ซึ่ง การทำอาหารเนี่ย Party คนเดียวก็ได้นะครับ ก็ให้เรามาตรงนี้ แล้วก็ตั้ง Party ไป แล้วก็ Create ไปเนาะ อันนี้ผม Create เรียบร้อยแล้ว นะครับ วิธีการทำอาหารนะครับ ก็ให้เราขึ้นไปคุยกับ แพนด้าข้างบนนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ โอเค คลิกนะครับ แล้วก็ไปที่ ด้านล่างสุดก็คือคำว่าทำอาหาร นะครับ วันหนึ่งนะครับจะทำได้ 5 ครั้ง วิธีการเช็คนะครับว่าเราเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็คลิกที่ข้างล่างนี้นะครับ เราจะได้ดูว่าเราเหลือกี่ครั้งนะครับ ของผมเหลืออีก 2 ครั้ง นะครับ ทั้งหมดจะได้ 5 ครั้งต่อวันเนาะ เสร็จแล้วเราเข้าไปได้เลยครับ วิธีการเข้าไปก็คือ คลิกที่อันแรกครับ แล้วก็เข้าไปได้เลยครับ โอเค อย่าลืมตั้งปาร์ตี้ก่อนนะครับ โอเค พอมาตรงนี้แล้วปุ๊บ เราก็ เข้าไป ทำอาหารได้เลยครับ โดยคลิกที่อันแรกเหมือนเดิมนะครับ ไปครับ อ๋อ ตอนนี้เต็มอยู่นะครับ ถ้าเต็มเดี๋ยวผมขออนุญาตย้าย ไป Channel อื่นนะครับ โอเค อันนี้น่าจะโล่งแล้วล่ะ เข้ามาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเดินเข้ามา นี่ครับเขาจะบอกว่าเราต้องทำอาหารอะไร จะมีทั้งหมด 5 เมนูนะครับ เราทำอาหารอันนี้ก่อนนะครับ โดยที่เราจะต้องเลือกส่วนผสมนะครับ มีทั้งหมด 5 อย่าง เราเลือกให้ถูกนะครับ ของผมได้เป็นตัว Cold Jellyfish นะครับ ส่วนผสมก็จะมีตัวนี้นะครับ ก็เลือกไปนะครับ เสร็จแล้วจะมี monster เกิดอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการไปกำจัด monster ด้านบนนะครับ นั่นคือส่วนผสมของอาหารนั่นแหละ ถ้านานเกินเดี๋ยวผมอาจจะตัดคลิปให้เหลือสั้นลงนะครับ แต่ว่าคิดว่าไม่น่านานนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาประมาณสัก 10 นาทีโดยประมาณนะ โดยประมาณนะครับ เราจะเห็นเวลาด้านบนนะครับ การทำอาหารเขาให้เวลาทั้งหมดประมาณ 20 นาทีนะครับ แต่คิดว่าเวลาน่าจะเหลือๆแหละลองดูนะครับ ก็พยายาม ผมเพิ่มบัฟนิดนึงตีไปเรื่อยๆครับ ตีไปเรื่อยๆ อันนี้คือส่วนผสมของอันที่1นะครับ วัตถุดิบที่1มีทั้งหมด 5 วัตถุดิบด้วยกันนะครับ พอเราตีอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เขาก็จะมีวัตถุดิบที่2ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้เราเลือกของผมจะเป็นอันนี้นะครับ กด Summon ไป แล้วก็ตีเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรื่องของเมนูอาหารนะครับ ผมจะขึ้นมาให้ละกันเนาะ ว่ามีอะไรอย่างไรบ้างนะครับ มีส่วนผสมอะไรบ้าง จะทำเมนูอะไร จะต้องใส่ส่วนผสมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แนะนำให้มาทำทุกวันนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะได้ EXP เยอะมาก แล้วทำไม่ยากครับ ใช้เวลาแค่ประมาณสัก 10 นาทีเอง ที่ผ่านไปแล้วประมาณ 3 นาทีนะครับ วัตถุดิบที่ 3 นะครับ ไปครับ ระหว่างนี้ก็ตีไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยววัตถุดิบที่4มันจะมี อะไรพิเศษนิดนึงนะครับ วัตถุดิบที่4นะครับ เลือกให้ถูกนะครับ โอเค จะมีลูกไฟเกิดมานะครับ เราตีลูกไฟด้านล่างก่อนนะครับ นี่ครับ พยายามตีลูกไฟ โอเค เหลือ4เหลือ3โอเคครับ ลูกไฟเดินมาแล้ว ส่วนผสมสุดท้ายนะครับ ของผม จะเป็นอันนี้ โอเค อันนี้คือส่วนผสมที่5แล้วนะครับ หลังจากส่วนผสมที่5เนี่ยนะครับ เขาจะมีการให้เติมเกลือนะครับ เราต้องดูขีดด้วยนะครับ ว่าเขากำหนดให้ เติมเท่าไหร่ นะครับ โดยขีดนะครับ มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆ เราต้อง หยุดมันให้ทันนะครับ ไม่งั้นส่วนผสมมันจะเฟลครับ โอเค เดี๋ยวพอตีตัวสุดท้ายต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวขีดมันจะขึ้นมาทันทีครับ มันจะขึ้นอัตโนมัติเลย เราต้อง ระวังนิดนึง เนี่ยครับ ใกล้ละ โอเค 4 ขีดนะครับ เริ่มครับ 2 3 4 ครับ แล้วเราต้องกดหยุดให้ทันเห็นไหมครับ เคลียร์เรียบร้อย เสร็จแล้วเราจะเจอบอส ให้เราตีครับ จริงๆบอสตัวนี้ตีไม่ยากครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ แป๊บเดียว เลือดลดไปเยอะแล้ว แล้วเขาตีเราเบาด้วย ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือใกล้จบแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าใช้เวลาประมาณแค่สัก10นาทีเองโดยประมาณ โอเค เรียบร้อยนี่คือการจบแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาคุยกับ แพนด้า เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวดูนะ ดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ก็จะเพิ่ม ยอมรับครับ เรียบร้อยครับ เราก็ level up ไปเลย เห็นไหมครับว่าได้เยอะมาก ได้เยอะมากเลย นะครับ ก็แค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ การทำอาหารนะครับได้ XP เยอะมากเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเชียร์ให้มาทำนะครับวันละ 5 ครั้งนะครับ ใช้เวลาประมาณครั้งละ 10 นาทีเอง โอเค งั้นก็ฝากไว้เท่านี้ด้วยแล้วกันเนาะ แล้วก็ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ